สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ มุมความสุขจูนนะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาชมต้นบอนสีกันอีกค่ะ บอนสีต้นนี้ชื่อว่าพระพิรุณนะคะ เราได้ทำการเพาะพระพิรุณไว้นะคะ และตอนนี้นะคะ เขาก็แทงหลอดนะคะ และก็กัดสีให้เห็นความสวยงามกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะคะว่าพระพิรุณที่เราเพาะไว้ <laughs> เราเพาะไว้ในกล่องโฟมนะคะ ยังไม่ได้เอาลงกระถางนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูความสวยงามความน่ารักและสีของเขาที่โดดเด่นไม่เหมือนใครนะคะ เรามาดูที่ลักษณะใบของพระพิรุณกันเลยนะคะ พระพิรุณนะคะ ลักษณะใบนะคะ กระดูกใบของเขานะคะจะเป็นสีขาวนะคะ สีขาวนวล และก็เส้นกระดูกนะคะ ระหว่างเส้นกระดูกนะคะ ก็จะมีสีขาวนวลประปรายนะคะ กระจายไปทั่วๆใบนะคะ แต่ไม่เต็มใบนะคะ เส้นขอบนอกใบนะคะ จะมีสีเขียว และที่เด่นชัดก็คือ ก็จะมีกัดสีเป็นสีแดงนะคะ สีแดงเลือดหมูสดนะคะ อยู่ระหว่างใบนะคะ แต่ไม่กระจายลึกนะคะ กระจายเป็นก้อนใหญ่ๆนะคะ และตรงสะดือใบนะคะ ก็จะมีจุดสีแดงจุดเล็กๆนะคะ ซึ่งก็จะเป็นจุดเด่นนะคะ เพราะว่ากระดูกเป็นสีขาวนะคะ แต่สะดือเป็นสีแดงนะคะ และในส่วนลำต้นของเขานะคะ ลำต้นของเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ ก็เป็นสีเขียวตามสีของใบเลยนะคะ นี่ก็จะเห็นเด่นชัดนะคะ กระดูกด้านหลังก็จะนูนนะคะ ของพระพิรุณนะคะ ค่ะเพื่อนๆคะเห็นความน่ารักของพระพิรุณกันหรือยังคะ เขาจะมีจุดเด่นตรงที่กระดูกใบเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็สีขาวกระจายตามเส้นกระดูกใบนะคะ แล้วก็จะมีสีกัดที่ใบเป็นสีแดงเลือดนกนะคะ นี่คือจุดเด่นของพระพิรุณค่ะ และหวังว่าพระพิรุณนะคะ บอนสีนะคะ ต้นนี้น่าจะถูกใจเพื่อนๆกันบ้างนะคะ ค่ะ คลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ